กัญชา กัญชา เป็นยาวิเศษ ตายไปเป็นเปรตก็เสพกัญชาได้ค่ะ
กัญชากัญชาคือยาวิเศษ ดูดแล้วมีพลัง
กัญชากัญญาเป็นยาเป็นยาพิเศษ ผมมีพี่เสกเป็นไอดอลครับผม
กัญชา กัญชา ถ้า bad trip ขึ้นมาก็แย่เหมือนกันค่ะ
กัญชากัญชากันเองค่ะ กัญชากัญชา กัญชาจ๋านึกถึงสนุปด็อกครับผม
กัญชากัญชาเป็นยาวิเศษ ถ้าเราไม่เสพเราก็แอบขายครับ
กัญชากัญชาเป็นยาวิเศษ เป็นยาวิเศษนะ เป็นยาวิเศษ
ศาลายาดินแดนเนื้อหอมกัญชาศาลายา
อ้าวต้นไส้มา